Put your hand together for our female fighter. ตบมือให้นักสู้หญิงเราด้วยครับ
เต็มที่นะ เต็มที่นะ ฟันยางใส่ยัง
นี่ไง
โอเค อย่าพึ่งนะ โอเค พร้อมนะบอก ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ week นี้นะครับ เป็น week พิเศษนะครับ week สงกรานต์สาดหมัด เป็นการร่วมงานระหว่าง Fight Club Thailand แล้วก็มวยไทยสตรีททางด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับ
ชื่อแบมค่ะ
แบมทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ
โอเคครับ ทางด้านขวาของผมชื่ออะไรครับ
ชื่ออามินค่ะ
อามินทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เป็นนักศึกษาค่ะ
โอเคครับ Fight Club Thailand ของเราไม่แพ้ไม่มีชนะรู้ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ โอเค เต็มที่นะ ใส่ฟันยาง
ใส่แล้วค่ะ
ชนมาก ชนมากรักมากครับ โอเค พร้อม พร้อม ไฟ ไป พร้อมนะ ไป ได้โอเคนะ ไฟ เลยเต็มที่ไป ไป ลึกลึกลึก ไหวไหมโอเคไหมโอเคนะ ให้เต็มปอดเลย โอเค พร้อม ไป พร้อมนะ ไป เป้ยก ยกครับ หายใจลึกหายใจลึก ขอปัญญาก่อน ยังไงหายใจลึก
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
ทีมพยาบาล
ทีมพยาบาลนะครับ
ยกแล้วยกแล้ว ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ